กรมชลประทานวางแผนจัดสรรน้ำหน้าแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เร่งสำรองน้ำไว้ใช้ตลอดแล้งนี้ดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน เปิดเผยหลังการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำว่า ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางทั่วประเทศ มีปริมาณน้ำรวมกันทั้งสิ้น ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ด ของความจุอ่าง รวมกันเป็นน้ำใช้การได้ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร เฉพาะ สี่ เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยา เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ มีปริมาณน้ำรวมกันประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้า ของความจุอ่าง เป็นน้ำใช้การได้ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร ภาพรวมสถานการณ์น้ำอยู่ในเกณฑ์ดีกรมชลประทานได้วางแผนจัดสรรน้ำในช่วงหน้าแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากปริมาณน้ำต้นทุน ณ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร โดยมีแผนจัดสรรน้ำในหน้าแล้งทั้งประเทศจำนวน สองหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ตามลำดับความสำคัญดังนี้เพื่อการเกษตรหน้าแล้ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อการอุปโภคบริโภค สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร อุตสาหกรรม ห้าร้อยสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร รักษาระบบนิเวศและอื่นๆ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร และสำรองน้ำไว้ต้นฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร สำหรับลุ่มน้ำเจ้าพระยา มีแผนจัดสรรน้ำในหน้าแล้ง ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร แบ่งเป็นน้ำเพื่อการเกษตร สองพันสี่ร้อยสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร พืชหน้าแล้ง สี่ร้อยสี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร และพื้นที่คาดการปลูกข้าวนาปรัง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่ออุปโภคบริโภค หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่ออุตสาหกรรม หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อรักษาระบบนิเวศและอื่นๆ สองพัน ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันผลการเพาะปลูกข้าวนาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งประเทศเพาะปลูกข้าวไปแล้ว หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่น ไร่ หรือคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดสอง ของแผน เฉพาะพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาเพาะปลูกไปแล้ว หนึ่งล้านสองแสน ไร่ หรือคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดหกสอง ของแผน โดยได้จัดสรรน้ำทั้งประเทศไปแล้ว ห้าพันสามร้อยสี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่ ของแผน เฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยา เขื่อนภูมิพล สิริกิติ์ แควน้อยบำรุงแดน เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ จัดสรรน้ำไปแล้ว หนึ่ง นึ่งพันสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละสิบแปดของแผน
ตอนนี้ปริมาณน้ำอยู่ในทุ่งที่ต้องระบายประมาณสักเก้าสิบกว่าล้านลูกบาศก์เมตร อย่างไรเรากักเราเก็บให้พี่น้องเกษตรกรไว้ใช้ก่อน เพราะการจัดลำดับน้ำในการทำนาปังคราวนี้เราใช้น้ำที่เก็บไว้ในทุ่งก่อน อันที่สองน้ำที่รัฐบาลได้สั่งการว่าให้เก็บในแก้มลิง ให้เก็บไว้ในบ่อยืม ให้เก็บไว้ในคลองระบาย เอามาใช้ลำดับที่สองส่วนที่เหลือส่วนที่ขาดเราก็จะเสริมโดยใช้จากอ่างเก็บน้ำพื้นน้ำเรียนประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าล้านตรงนี้ เขื่อนภูมิพลเรามีน้ำใช้การสูงกว่าที่เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนภูมิพลก็ประมาณสัก สี่พันห้าร้อย ล้านโดยประมาณ ส่วนเขื่อนสิริกิติ์นะครับน้ำใช้การอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้าน ในลุ่มน้ำน่านนะครับ ตอนบนเนี่ยก็ใช้น้ำจากเขื่อนสิริกิติ์กับเขื่อนแควน้อย ทางเจ้าพระยาตอนล่างให้เน้นมาทางเขื่อนภูมิพลส่วนของเขื่อนป่าสักเราต้องสำรองเอาไว้นะครับสำหรับไว้ยามฉุกเฉินในช่วงฤดูแล้งเองช่วงประมาณทักกุมภามีนาเมษา
ทั้งนี้ได้เน้นย้ำให้โครงการชลประทานโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาพิจารณาเก็บกักน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติและจัดหาแหล่งน้ำเพิ่มเติมเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ในการปรับปฏิทินการเพาะปลูกข้าวนาปรังปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ตามข้อสั่งการของรัฐบาลโดยกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.และนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานพร้อมติดตามสถานการณ์น้ำและควบคุมคุณภาพน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดรวมทั้งบริหารจัดการน้ำด้วยความประหยัดสอดคล้องกับสถานการณ์ตลอดจนประชาสัมพันธ์ถึงสถานการณ์น้ำและแผนบริหารจัดการน้ำให้ทุกภาคส่วนเกิดความร่วมมือในการใช้น้ำอย่างประหยัดและเป็นไปตามแผนที่กำหนดเพื่อให้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี